มาดูจังหวะนี้ไหลต่อมาแล้วก็ one two มาต่อที่เอ็มบัปเป้ไหลเข้ามาที่เอโต้นิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเมสซี่ไหลต่อมา one two แล้วก็ยกมาแล้วนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะ one two อีกหนึ่งทีแล้วหลุดอีกแล้วครับมาที่เอ็มบัปเป้ไหลต่อมาที่เอโต้แล้วใส่ขวานิ่มนิ่มจังหวะนี้เมสซี่แทงต่อมาที่เอ็มบัปเป้แล้วแทงต่ออีกหนึ่งทีมาที่เอโต้แล้วชิปลูกนี้นิ่มนิ่มแนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเหลือนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดทีม สี่ สอง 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 นะทุกคนนะที่คนส่วนใหญ่ที่ rank สูงๆชอบใช้ดัน rank กันนะทุกคนนะก็เห็นหลายคนขอเข้ามาเยอะอยู่นะว่า อยากให้สอนจัดทีม สี่ สอง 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 บ้างนะทุกคนนะก็วันนี้ก็มาสอนจัดในวันนี้แล้วนะทุกคนนะก็จะเป็นสไตล์ long ball counter ด้วยนะทุกคนนะก็มาดูวิธีการจัดกันเลยว่าผมจะสอนทุกคนจัดยังไง อันดับแรกวิธีการหาแผนนี้กันก่อนนะทุกคนนะหลายคนอาจไม่รู้นะ ให้เราเลือกไปที่สโมสรแมนยูแล้ว default ได้เลยนะทุกคนนะก็จะได้แผนนี้ออกมา สี่ สอง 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 ไม่ต้องแต่งแผนให้ยุ่งยากนะทุกคนนะก็ไปเอาสโมสรแมนยูมาแล้วก็ default ได้เลยก็จะได้แผนนี้ออกมานะ ก็ไปเลยทุกคนมาดูวิธีการจัดกันเลยว่าควรจัดยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สามร้อย ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะสำหรับคนที่ยังจัดไม่เป็นนะ ก็มาดูที่ตำแหน่งแรกเซนเตอร์บ้าง ผมก็จะใช้บิวอัพตัวหนึ่งแล้วก็คู่กับ The Destroyer ตัวหนึ่งนะทุกคนนะ ตัวหนึ่งเอาไว้คุมตัวหนึ่งเอาไว้เข้าไปชนนะทุกคน มาต่อมาก็เป็นแบ็คขวาบ้าง แบ็คขวาผมก็จะใช้ Defensive Fullback ทั้งสองข้างเลยนะทุกคน แนะนำให้ใช้ทั้งสองข้างเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้บุกริมเส้นนะ เราจะเจาะในกลางเท่านั้นนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วน ดี เอ็ม เอฟ ผมก็จะใช้ Anchorman ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้คู่กับ The Destroyer ตัวหนึ่ง หรือว่าทุกคนจะใช้เป็น Box to Box คู่กับ Anchorman ก็ได้ ก็แค่มี Anchorman ตัวหนึ่งนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ หลังจากนั้น ดี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ ผมจะไม่ fix ทุกคนนะ ถ้าใครเล่นเก่งแล้ว เอาตัวที่เราชอบลงได้เลยนะทุกคน อย่างเช่นผมที่ผมเอา Deep Lying Forward เข้าไปนะ นี่ก็คือผมชอบอยู่แล้วนะ แล้วก็ Cross Specialist นะ แต่ถ้าใครที่ยังเล่นไม่เก่งนะ แนะนำให้เป็นพวก Hole Player คู่กับ Creative Playmaker แบบนี้นะทุกคน หรือว่าจะเป็น Creative Playmaker สอง ตัวก็ได้ เป็น Hole Player สอง ตัวก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นคู่กัน Playmaker ตัวหนึ่งแล้วก็ Hole Player ตัวหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าผมจะจัดเป็นแบบนี้นะ เอ เอ็ม เอฟ นะ แต่ทุกคนไม่ต้องจัดตามก็ได้นะ ก็ต่อมาก็เป็น ซี เอฟ นะ ซี เอฟ ก็ใช้ Goal Poacher ทั้ง สอง ตัวเลยนะ อันนี้ต้องจัดตามนะทุกคนนะ ถ้าเราไม่ใช้ Goal Poacher ทั้ง สอง ตัว มันจะไม่มีตัว one two แล้ววิ่งให้เรานะ ก็จะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปปรับแล้วก็เอาไปจัดแต่งตามได้นะทุกคนนะหรือว่าให้ทุกคนไปเปลี่ยนแค่ เอ็ม เอฟ แค่นั้นก็ได้นะทุกคนแล้วก็แบ็คขวาแบ็คซ้ายก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับมาเริ่มเกมแล้วนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะก็ไปดูกันเลย มากองเตเข้ากลางมาวิดีชุด เกือบไปแล้วลูกนี้ เข้ากลางมา เอโตเฮโตมองรอพรเพื่อนใจเย็นยังได้อยู่ ยังไงเข้ากลางมา เอ็มบัปเป้ ม้วนมาแล้วแล้วยังไง ยังไม่ได้ รอก่อนม้วนอีกหนึ่งทีแล้วดับบรรทัดแล้วปั่นลูกนี้ยังติดอยู่แต่ก็ยังได้อยู่แล้วชิปมา ยังได้เต็มมุมนะทุกคน ก็เกือบไปแล้วนะมาลูกสุดเต็มมุมของเราไม่มีนะไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวผมจะเปิดพุ่งๆเข้าไปเลยลูกนี้ โอบลักโอบลักเหนียวจังวะทุกคน จับได้ง่ายๆเลยปกติมันต้องกระชอกหรือว่าปัดแล้วนะลูกสูตรของเรา มาไหลออกมาที่เวลาเบิร์นมาที่เมสซี่เบิร์นอีกหนึ่งทีเบิร์นอีกสองทีแล้วไปแล้วเมสซี่แล้วชีดาโอ้โห เข้าเฉยเลยลูกนี้ นึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะทุกคนนะไปโดนผู้รักษาประตูแล้วมันเด้งเข้านะเมื่อกี้นะ โอ้โห แค่สิบสามนาทีเองมาแล้วหนึ่งเม็ดนะทุกคนนะส่งพลาด มาที่เมสซี่โอ้โหกระตุกว่ะทุกคนมาแล้วพลังคลื่นจิตมารบกวนเราแล้วนะทุกคนนะ ก็กระตุกไปนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรอย่างดักได้อยู่ แทงต่อมาที่เมสซี่เบิ้ลมาแล้วไปแล้วเมสซี่แล้วแทงต่ออีกหนึ่งทีมาที่เอโตเอโตแล้วชิปมา นิ่มนิ่มโอ้โห ชนเสาแล้วชนผู้รักษาประตูเข้าลูกที่สองแล้วนะทุกคนนะที่เราทำบุญมาดีแน่นอนนะทุกคนปกติมันจะไม่เข้านะแบบนี้นะมาดูกันต่ออย่างดักได้อยู่ออกมาที่แบ็คแฮม แบ็คแฮมหลอกไปหนึ่งทีแล้วเข้ากลางมา เวลาแทงต่อมาที่โอ้โหหลุดเฉยเลยลูกนี้แล้วจิ้มเข้าไป
Se tiene que hacer un contraataque. Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
โอ้ช้าเกินไปว่ะทุกคนเมื่อ กี้นะ
y ya todos
โอ้โห
sabían lo que tenían que hacer.
พลังเชื่อมจิตมาอีกแล้วทุกคนกระตุกนิดนึงนะมาแบ็คแฮมแทงโอ้โห ว่าจะยกเบาๆมาให้นะแต่ไม่ได้นะเมื่อกี้นะ
Tramo del partido, si aprovechan este momento,
รู้สึก ว่าตานี้มันจะมีพลังเชื่อมจิตมา
pueden seguir lastimando al rival.
สองครั้งแล้วนะทุกคนนะ มันกระตุกกระตุกนิดนึงนะ ว่าจะดักสไลด์ไว้เขาไม่ส่งนะเมื่อกี้นะแต่ยังไงออกมาก็ยังดักได้อยู่เมสซี่ อ่าส่งพลาดแล้วแทงมาที่เอโตเลยเร็วเร็วเร็วแล้วยัดตรงนี้ ยังเซฟได้อยู่ มาถึงแบ็คแฮมแบ็คแฮมสับขาดอกถึงที่แล้วเปิดมาโขกโอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคน ก็ได้ลูกเตะมุมนะ มีไหมลูกสูตร รอก่อน เปิดพุ่งๆยัดยัดเข้าไปลูกนี้ เอาโอ้โห ลูกคิกหน้าประตูเกือบไปแล้วนะทุกคนนะลูกสูตรเปิดมุมของเรา มายังไงวินิซิอุส วินิซิอุสแทงต่อมาที่กลางแบ็คแฮมยังโดนดักไว้ได้ ต่อมาเบิ้ลหนึ่งแล้วยังไง ยังไงแทงออกมาที่เดวิดแบ็คแฮมแบ็คแฮมปาดมาที่เอ็มบัปเป้นิ่มนิ่มโอ้โห สามประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนนะเห็นไหมว่ามันโหดสักแค่ไหนนะทุกคนนะการตั้งค่า individual นี้ก็ปรับใช้กันได้เลยนะทุกคนนะผมไม่ได้สอนนะเพราะว่ามันแบบไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะแยะนะแล้วแต่ทุกคนเลยนะก็มาดูกันต่อยังไงชกไว้ได้ แล้วแล้วยึกหนึ่งทีแล้วให้มาเอ็มบัปเป้ไหลต่อมาที่เดวิดแบ็คแฮมแล้วยกมาเอโต้โล่งๆนิ่มนิ่มโอ้โห การเข้าทำนี่โคตรสวยนะทุกคน วิ่งกันหาช่องได้ดีมากๆนะ ก็โหนำไปแล้วสี่ประตูนะทุกคนนะเขายังทำอะไรเราไม่ได้เลยเข้ากลางมา ม้วนมาออกมาแบ็คแฮมเปิลโอ้โหพลังคลื่นจิตมาอีกแล้วเชื่อมจิตมาอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรแล้วชิปมา slider kick โอ้โห ทุกคน โอ้โห ลูกนี้มันสุดเหนือคำบรรยายเลยทุกคน rider kick ลูกนี้นะโอ้โหห้าประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนครึ่งแรกนะ ยังไม่หมดเวลาเอาส่งมาก็หมดเวลาพอดีนะทุกคน ก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอะไรเยอะหรอกทุกคน เรานำห้าศูนย์แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนนะเราเล่นต่อได้เลยมาดูต่อกันครึ่งหลังนะทุกคนว่าจะแบบ มีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าหรือว่าเขาจะยิงเราตีใครแตกได้หรือเปล่านะมาเบิร์นออกมา มาที่เมสซี่ไหลมาอือหือพลิกพลิกแล้วออกมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมแล้วแบ็คแฮมสับหนึ่งทีแล้วใส่ขวาอือหือยังติดบล็อกอยู่ ยังไงกองเต้ไหลเข้ากลางมา คอตตากุต้ายังไงออกมาซาลิบาออกมาที่จูด จูดโดนดักแล้วไหลเข้ากลางมาแบ็คแฮมเข้ากลางมาหนึ่งสองไม่ได้อยู่ดีกองเต้กองเต้เบิร์นมาจูดจูดยังโดนดักไว้ได้อยู่ แบ็คแฮมเบิร์นมาแล้วแล้วยังไงเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้อุตส่าห์ดึงรอนะแต่แทงไม่ดีเองเมื่อกี้ ยังไงชนไว้โอ้โห ปิวเลยนะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะโอ้โหวิ่งแล้ว แต่บอลไม่ถึงเลยเมื่อกี้ ยังไง โอ้โหมีสเต็ปว่ะทุกคนแต่เราไม่ใช้นะไปแล้วเอโต้ไหลเข้ามาแล้วแทงต่อมาที่แทงต่อมาที่เอโต้ไหลเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้แล้วพลิกออกมาที่โอ้โห แบ็คแฮม ยิงลูกนี้โอ้โห ทั้งๆที่แบบเขายิงดีมากๆนะทุกคนนะแต่ว่าจังหวะนี้เขายิงอะไรก็ไม่รู้นะ ก็โอ้โห ออกหลังไปฟรีๆเลยนะลูกนี้นะมาดูกันต่อ ออกมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วไหลต่อมาอีกหนึ่งที่เข้ากลางมาที่เอ็มบัปเป้
Es probable que,
เอ็มบัปเป้ไหลต่อออกมา เข้ากลางมาอีกหนึ่งทีแล้วเปิดติด ยังไงยังไงเปิดอีกหนึ่งทีแล้วเขี่ยไว้ได้ เวลาโขกไว้โอ้โหแข็งโป๊ก โอ้โหไม่ได้อยู่ดีวะทุกคน ยังไง ยังไงของเต้ยังคุกคิก คุกคิกอยู่หน้ากรอบ ยังชนไว้ อือหือไม่ได้วะทุกคนอ่าโขกโอ้โหโขกมาสู้กองเต้เฉยเลยอ่าแต่จังหวะนี้เทงมาอีกทีเทงต่อมาที่โต้ถึงไหมโอ้โหวิ่งเร็วจังวะทุกคน ไอตัวนี้มันวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ
No fue el mejor de los pases,
ไม่เป็นไรออกมาเข้ากลางมากองเต้จุด จุดไหลออกมาที่ริมเส้น ยังส่งไม่ดีเข้ากลางมาที่เวลาเวลาแทงต่อมาเลยโอ้โหแทงไม่ดีว่ะทุกคนลูกนี้ ถ้าเป็นเควินเดอบรอยน์นี่โอ้โหบอกเลยเมื่อกี้นี้ได้หลุดแน่นอนนะ
Faltó precisión,
แต่ก็ไม่เป็นไร
poco más de fuerza en el pase.
เปิดข้ามฟากมา โอ้โหเขาจะไม่บุกผมเลยไหมเนี่ยทุกคน ยังไงอ่าดักได้แล้วแทงต่อมาโอ้โห ไม่เอาบอลโดนเชื่อมจิตนะเมื่อกี้นะไม่เอาบอลเลยนะทุกคนโอ้โห เป็นไปได้ยังไงเอ็มบัปเป้ นึกว่าจะหลุดแล้วนะเมื่อกี้นะแต่ไม่เอาบอลเจอเลยโดนพลังเชื่อมจิตเข้าไป นิ่งเลยนะเมื่อกี้นะ ก็ไม่เป็นไรเบิร์นออกมาหาเล่นออกมาที่แบ็คขวา เปิดมาก็ยังโขกไว้ได้ ยังไงเอามาที่เอ็มบัปเป้หลอกหนึ่งทีแล้วแทงยังไม่ได้ยังได้อยู่แล้วแทงต่อมาวีล่าแทงโอ้โห มัวมากทุกคนตอนนี้โอ้โหมันหมดเวลาพอดีนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ